แอฟ ทักษอร เปิดเหตุผลยอมใจอ่อนรับเล่นละครเมียหลวงเมียน้อยหลังเลี่ยงมาตลอด เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับละครเรื่องคดีรักร้างทางช่องวันสามสิบเอ็ดที่ตอนนี้นั้นอยู่ในช่วงของการถ่ายทำโดยละครเรื่องนี้ได้นางเอกดังเนื้อหอมสุดๆอย่างแอฟ ทักษอรมาประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้อง ตรี ภรภัทร ร่วมด้วยชาคริตแย้มนามและมายด์ ลภัสลัล โดยได้สันต์ ศรีแก้วหล่อเป็นผู้กำกับฝีมือเยี่ยมกำกับการแสดงโดยเนื้อเรื่องของคดีรักร้างนี้มีประเด็นการนอกใจพูดถึงเมียหลวงเมียน้อย ล่าสุดสาวแอฟนั้นถึงกับบอกว่าจริงๆแล้วตัวเองนั้นหลีกเลี่ยงการรับบทเกี่ยวกับเมียหลวงเมียน้อยมาโดยตลอด แต่กับเรื่องนี้มีเหตุผลที่ทำให้เปลี่ยนใจและเลี่ยงเรื่องไม่ได้จริงๆโดยสาวแอฟได้โพสต์ภาพซีนหนึ่งในละครพร้อมแคปชั่นเฉลยเหตุผลที่ยอมรับเล่นละครเรื่องแนวนี้ ละครปัญหาชีวิตคู่เมียหลวงเมียน้อยที่แอฟเลี่ยงไม่รับมาตลอดในที่สุดก็เจอเรื่องที่ทำให้เปิดใจอยากเล่น ขอฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ กับคดีรักร้างทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ และในขณะที่ด้านแฟนคลับนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์พร้อมทั้งให้กำลังใจและรอติดตามชมละครเรื่องนี้กันเพียบเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ